เอาจริงจัง เชี่ยมันเอากูจริงเว้ยเกอร์มึงดูดิ
มึงก็แค่ถอดอีเมลออกเบอร์ออกยกเลิกสอง step
เชี่ยนี่พูดมากชิบหายเลย มึงอย่าพูดมากดิคนเขาโดนเกรียนอยู่
ไม่มึงโง่
โง่เหรอมึงบอกกูโง่เหรอ
มึงลองเชื่อใจกูสักครั้งดิอาร์ม
เนี่ยมันไม่ไอ้เชี่ยมันไอ้เชี่ย มึงอยากเกรียนกูนักใช่ไหม
เห็นไหมมันเนี่ยมึงดูมึงเดียวมึงดูเขาแชทนะ สั่งที่สั่งมาในเว็บติดสอง step ยกเลิกไปนานแล้วฮะปลดสอง step แล้วแล้วมาสั่งใหม่ฮะเห็นไหมผมบอกแล้วมันต้องปลดสอง step ก่อนมันถึงจะสั่งได้เพราะว่าถ้าเขาจะเติมให้มึงอ่ะ มันจะติดสอง step
เนียน เนียนแน่
โอ้ยมึงอ่ะโอ้ย มึงเชื่อใจกูสักครั้งอ่ะมึงเชื่อใจกูได้ไหม
กูเคยเชื่อใจมึงทุกครั้งไงตอนมึงพังทุกครั้งไงที่กูเชื่อใจ
เดี๋ยวกูเอารหัสกูให้มึงก็ได้กูเอารหัสกูให้มึงก็ได้แล้วมึงก็เอารหัสให้กู ไอ้เหี้ยมึงจะได้แบบเชื่อใจกูไอ้สัตว์
แค่นั้นแหละ ไม่แบบแบบมึงขายของกูไปแล้วใช่ไหมมึงก็รีบกลับไอดีมึงมาเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ไงแบบเปลี่ยน
<laughs>
username เปลี่ยนด้านด้านล่างหมดเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ล็อกสองชั้นทำอะไรกูทำอะไรได้ทีนี้แล้วก็บล็อกเฟซกูนี่กูทำอะไรไม่ได้แล้ว
เป็นมึงเป็นเพื่อนซีกูนะเว้ยกูจะแล้วมึงทำได้ไงวะ
เพื่อนซีเนี่ยอันตราย
<laughs> มึงก็ไอ้แชมป์แชมป์มึงเลิกตีบอลละมานี่ดิ
เจอมึงสมัครเน็ตโทรศัพท์ยัง สมัครเน็ตโทรศัพท์ไปดิ เผื่อกูเดินไปนู่นไอ้เคียแล้วกูเติมร้านไอ้เคียนี่อยู่ต้องรอ
โอ้ยเดี๋ยวกูเติมให้ดูมาเดี๋ยวกูเติมให้ดูมา อืมเอ้ย
ขนาดไอ้โซดาแม่งจ้องจะเกรียนกูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> มึงมีรหัสให้กูไหมเอ้ยไม่ใช่มึงมีอะไรให้กูไหม เศษ wallet อะสักสิบห้าบาทอะเดี๋ยวกูไปเช็ค
โอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แชมป์มีเศษ wallet ไหมให้กูไหมเดี๋ยวกูไปเช็คก่อนว่า
แชมป์มึงลองผลหนามก่อนดิ ไอ้ไอ้โซดามีอยู่ห้าบาท
กูมีอยู่สิบบาท
ผลหนามเท่าไหร่
กดเดี๋ยวกูเช็คก่อนผลหนามสิบห้าเอ้ย ผลหนามสิบห้าบาท
เออ
เอ้ยกูมีหรือยังวะ
มึงโอนให้มันห้าบาทแล้วมึงลองไอดีมึงก่อน
เออโอนมากู
ลองผลหนามมันดิ
โอนโอนโอนมากูสักสักสิบบาทเดี๋ยวกูโอนเดี๋ยวกูโอนนั้นให้
กูโดนแล้วเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนอาร์ม
ไม่ตอบกูส่งถึงด้วยแต่มันไม่ตอบกู
คืออะไรส่งถึง
ส่งข้อความไปถึงแต่มันไม่ตอบกูไอ้เคี้ยนี่ปิดเน็ตใส่กูนะ
อะไรวะ
เคี้ยนี่เคี้ยนี่เคี้ยนี่
<laughs> มึงมีตังค์รวยไม่ใช่เหรอ
หาเอ้ยตังค์คนอื่นก็เสียดายเป็นนะ
กูก็บอกว่าเอามาให้กูแล้วยกเลิกสอง step
ไม่มึงเนียน
<laughs> ยกเลิกสอง step เอาเบอร์ออกเอาเมลออกนั่นแหละพร้อมขายเลย
ก็เนี่ยนี่ พร้อมขายใช่ไหมไอ้สัตว์
<laughs> กูมึงก็รู้กูชอบแกล้งคนเล่นๆน่ะมึงก็น่าจะเข้าใจเว้ยเชี่ยมึงก็แบบเกินไปเว้ยเฮ้ยกูมีอยู่สามบาทเอ้ยโอนโอนมากูสักสองสองใครมีสองสอง wallet บ้างสอง wallet สอง wallet เดี๋ยวกูเติมผลนำให้พวกมึงดูฮะ
จะทำให้คนอื่นเชื่อใจ
สอง wallet สอง wallet อาร์มเร็วๆสอง wallet แค่สอง wallet ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเติมให้พวกมึงดูว่ามันไม่ได้โกงจริงๆแต่พวกมึงทำกันไม่เป็นแล้วก็มาหาว่านู่นวันนี้ว่าร้านไม่ลงร้านไม่ดีไอ้เหี้ยโว้ยเอ้ย
เอากูแน่มึงเอากูแน่
แต่กูอัดคลิปให้พวกมึงดูพวกมึงอย่าอย่าเอารหัสกูไปให้ใครนะ
ก็บอกอยู่ทำให้กูเชื่อใจแล้วกูส่งไอดีให้มึงแล้วก็เสร็จ
<laughs> ทำให้กูเชื่อใจอ่ะกูแค่ต้องการแค่สอง wallet เด็กแค่สองบาทอ่ะสองบาทอ่ะมันไม่มีใครเอาให้กูเลยกูจะเติมผลหนาให้มึงยังไงกูมีอยู่สิบสามบาทเนี่ย
มันตอแหลกูมันตอแหลกูเชื่อมัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
อุดหูไว้อุดหูไว้จะได้ไม่ต้องได้ยิน
เนี่ยเนี่ย
เอาจริงจังเชี่ยมันเอากูจริงเว้ยเกิดมึงดูดิ
มึงก็แค่ถอดอีเมลออกเบอร์ออกยกเลิกสอง step
เชี่ยนี่พูดมากชิบหายเลย มึงอย่าพูดมากดิคนเขาโดนเกลียนอยู่
ไม่มึงโง่
โง่เหรอมึงบอกกูโง่เหรอ
สู้เขาได้
แม่งหลอกให้กูปั่น
เฮียดิไปไกลๆไปไอ้เฮียดิโว้ยเอ้ยอาม
不退缩，合体铠甲，我面对迎击，不投降，铠甲勇士们穿梭光阴，为正义，不容敌人一丝丝喘息，为胜利，就该给邪恶迎头痛击。不退缩，合体铠甲，我面对迎击，不投降。